หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห อุ้ย
ห้า
แผลเราค้างข้างบนด้วย
หกแล้ว
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเจ๊อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่พ่อใหญ่เลย
ทุกคนครับคลิปนี้เรามาอยู่กันที่คลองทิ้งน้ำนะครับ วันนี้เราเอาข้าวแช่เรามาล่อเหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราสาดไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับ เดี๋ยวประมาณชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูบ้านกันเนาะ ก็เราไปหาจุดข้างหน้ากันต่อนะครับ อ่าทุกคนครับอันนี้เป็นคลองนะไม่ใช่บ่อไม่ใช่สระนะทุกคนฉายไปลูก ฉายไปด้วยฉายด้วย เห็นไหม ไปครับ ทุกคนครับเดี๋ยวไปดูปลาที่เราล่อกันไว้เนาะไปครับ
มีชนไหมพ่อ อุ้ย
โอ้ยมีมีนะครับทุกคนมีอีกแล้วมีอีกแล้ว
อู้
เดี๋ยวเราแช่ให้เข้าเผากันเนาะ โอ้ยหนุ่มไงน้องโฟนขาวแห่เลย ดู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 เส้นดูเส้นดูเส้นสาย เป็นไงเห็นสายไหม
กระตุกใหญ่เลยอะ
กระตุกใหญ่เลยนะครับยิกเลยนะ ยิกเลยนะครับ เดี๋ยวขอแช่แป๊บนึงนะครับ โหทุกคน วันนี้ หมานลองจุดเลยนะแต่จุดนี้ก็น่าจะเยอะเหมือนเหมือนจุดที่แล้วเนาะ
ใช่
เอาโหนี่อุ้ยดึงใหญ่ด้วย ยิกเลย เอายังเอายังทุกคน
เอาเอา
เอาเอาครับ โห กระตุกยิกเลยนะครับ นุ่น แผ่ลูกเบาต้องสาวๆจะหยุดอย่างนี้นะครับนี่นี่ทุกคนดู ขึ้นมาข้างบนเลยนะ
สองตัวแล้ว
ใช่
สามแล้ว
เราตลาดไปข้างล่างดีกว่านะครับให้รวมที่เผาที่เดียวเลยดีกว่าไม่งั้นเอายากมากนะครับ
อืม
โอ้ยแผลเราค้าง โอ้โห โฟน
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห อุ้ย
ห้า
แผลเราค้างข้างบนด้วย
หกแล้ว
โอ้โหอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเจ๊อุ้ย
อะไรอะ
อุ้ย อุ้ย
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่พ่อใหญ่เลย
ยังอยู่ไหมเนี่ย
ใหญ่มากเลยอ่ะ
น่า น่าจะเข้าเผาแล้วนะ
ใหญ่มากพ่อ
ใช่ปะ
ใหญ่มาก
เดี๋ยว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  ไหนอะ โอ้โหออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ดิ้นบ่วนเลยนะครับโอ้โห แต่ก็ไม่ใช่น้อยเลยนะทุกคน โอ้โหอยู่ข้างบนนี่
โอ้
เจ๊กเจ๊กนะครับเก๊กเลยเก๊กเลย โอ้โหทุกคนครับแต่ไอตัวที่บ้วนเมื่อกี้นี่ใหญ่มากเลยเนาะ
ตัวใหญ่
โอ้โห
โคตรใหญ่อ่ะ
ไป หลุดไปได้ไง ไปครับทุกคนแต่แค่นี้ก็พอกินแล้วไปปลดกันข้างบนดีกว่านะครับ โอ้โห โอ้โหล่วงระเนระนาดเลยนะล่วงแล้วไม่เอาไปนะครับ โอ้โหตัวใหญ่ออกไปได้ไง ไป ปลดข้างบนดีกว่าเนาะ โอ้โห ทุกคน โอ้แต่อันนี้ปลากระมังเยอะเลยเนาะ
ใช่ปลากระมังเยอะมาก
ปลากระมังเยอะ อันนี้จะเป็นปลากระมังไม่ค่อยมีปลาตะเพียนเท่าไหร่ โห ถึงว่านะมันมันตึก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 อ่ะเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับ มันเลยดิ้นตึกตึก แกะยากมากเนาะ เส้นเล็กมัน มันพันนะ
อืมปลาตะเพียนใหญ่
ตะเพียนใหญ่ อันนี้เพิ่งจุดที่สองเรานะครับ
<laughs>
น้องปวดระวังมือ อือหือ นี่ไง ปลากระมังอย่างที่ผมบอกอะพันแน่เลย พันหน้าแล้วก็กระโดงหลัง ติดทั้งกระโดงหน้ากระโดงหลังเลยนะครับเลย อือหือ แต่ตัวเล็กๆรูดได้รูดออกเลยง่ายดีไวดีนะครับ
ตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็ก
รูดง่ายอ่ะ
รูดง่ายเพราะว่ามันเหมือนมันจะรอดอยู่แล้วไง เนี่ย
เผลอๆก็รูดได้หมดเลยนะ
ใช่ ปุ๊บ นี่เล็กๆ อือหือ หอย ลงน้ำ อันนี้มันอยู่แถบไหนอะ อยู่แถบนี้ ติดข้างนอกแห่นะครับวันนี้ <laughs> ไม่ได้ติดข้างในนะ เหมือนเหมือน แหตามันเล็กนะครับทุกคนเส้นมันเล็กมันก็เลยไม่รู้ว่าข้างนอกแหหรือในแหมันเหมือนข่ายอ่ะพอวิ่งชนติดติดเข้าตาตัวก็ติดเลย
อืม
เข้าหัว ใช่ อ๋ออันนี้อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนต้องสลัดออก อืม นี่สลัดออก หืม เอ้าอันนั้นสลัดลูกล่วงไปข้างล่างแล้ว
อืม โจ๊กข้างบนมีอีกไหม
<laughs> จะออกไหม หาเงื่อนไม่เจอนะครับ เอาตัวนี้ออกแล้ว ออกแล้ว อันนี้ทำไง นี่ออกแล้ว ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย